เออมันคือ map Bloxfruits นะเธออันเนี้ยที่เขาพาเธอมาเล่นเนี่ย
เดี๋ยวขอถามก่อนไอ้ที่มันหมุนหมุนอันเนี้ยอันเนี้ยคืออะไรปวดหัวมากเลยนะ
<laughs> เฮ้ยไก่ย่างขโมยไก่ย่าง
เฮ้ย
ขโมยไก่ย่าง <laughs> เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกันอ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน เธอเมื่อกี้เห็นไหมมีหน้าหมาผ่านเราไปด้วย
เห็น
เออมันคือ map Bloxfruits นะเธออันเนี้ยที่เขาพาเธอมาเล่นเนี่ย
เดี๋ยวขอถามก่อนไอ้ที่มันหมุนหมุนอันเนี้ยอันเนี้ยคืออะไรปวดหัวมากเลยนะ
<laughs> เธอไม่รู้จักปิกาจูเหรอ
ไม่ไม่ใช่เนี่ยไอ้ไพ่ที่มันลอยๆเนี่ยอุ้ยหน้าหมา
เนี่ย อ๋อ เอ้ยเขาโดนหมาดันเอ้ยเอ้ย
<laughs>
เอ้ยโดนหมาดันเขาเธอลองสังเกตสิว่าเป็นรูปอะไรอ่ะ
มันเป็นรูปเอ้ยหมาบ้า
เออ หมาดันหมาดัน
เออมันเป็นรูปไอ้บังเหรอ
เออ เอ้ยมันเป็นรูปหน้าคนที่แบบหยีอะไรประมาณเนี้ยเธอเฮ้ยแมปโคตรปั่นอ่ะดูดิเอามาเป็นรูปหน้านี่เนี่ยหน้าเนี่ยเฮ้ยจะมองไม่เห็นเลย
เอ้ยแต่แบบมันดูมีชีวิตชีวาแบบว่าชิไม่มีชีวิตไม่มีชีวานะเอ้ยไม่ได้มีชีวามีชีวิตเฉยๆแบบ แบบว่ามัน
<laughs> เออ
โอ๊ยปวดหัว
อ่ะทุกคนครับในตอนนี้เนี่ยผมก็มาอยู่กันใน map Bloxfruits นะครับทุกคนเห็นไหม Bloxfruits โลกที่หนึ่งไงทุกคนจำกันไม่ได้หรอเออมันคือ Bloxfruits โลกที่หนึ่งเนี่ยเธอเธอจำมันไม่ได้จริงหรอ
ไม่ได้
เออโอเคเดี๋ยวเขาบินหาเธอก่อนนะเอ้ยเธอบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้มีพรมวิเศษให้ใช้อีกแล้ว
อะไร
นี่ไงมีพรมวิเศษเธอเห็นไหมเนี่ยเรืองแสงเนี่ยเธอลองมองเขาสิ
เอ้ยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่จะกดเลขสามแล้วกดคลิกแล้วใช้เลยไหนเธออยู่ไหนวะมาหา
สามแล้วแล้วอะไรนะ
คลิกแล้วก็คลิกหนึ่งที
แล้วก็เดินเหรอ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
<laughs>
เอ้ยเธออยู่ไหนดิเขาอยู่นี่เอ้ยเธอเราบินเข้ามาข้างในดีกว่า
ไหนอะเธอรอเขาหน่อยดิ
นี่เขาอยู่นี่
เอาเอาเอา
เอาเอาเอานี่บินเข้ามาเธอข้างในอู้แมน เอ้ย วีอะไรเนี่ยอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะทำไมแอดมินอ่ะไม่ใช่แอดมินนี่นี่มันลูกลูกลักกี้เอ็มเออชื่อลูกลักกี้เอ็ม
เห็นเห็นเห็น เห็นแล้วไหมอะเราหลงทางเนี่ย
เอ้ยเธออยู่ไหนอะเธอเธอเอาพรมบินเราถึงจะเห็นกันเว้ยเอ้ยนี่ไงเธออยู่นี่ไง เฮ้ยเธอมันมีดาบด้วยเรามา พี วี พี กันไหม
อีกแล้ว
เออเนี่ยดาบเลขหนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ย
มาเด้
มาดิมาดิ
เอามากดไม่ได้อะ
กดได้กดได้ ฟันนี่แน่
อ้าวเฮ้ยทีเดียวเลยเหรอยาโด
เอ้ยเป็นไงโคตรโหดอ่ะกระโดดยิงด้วย เอาวะเธออยู่ไหน
โอ้ เกินปุยมุย
<laughs> เธออยู่ไหนวะเขาไปหาเธอก่อน
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องอ่ะอยู่เฉยๆไป
เออไอดิวมาแล้ว ไอดิวมาแล้วเธอมามาเจอกันมาเจอกันหน่อย มาเจอกันหน่อยไปไหน
หนีหนี
เอ้ยหนีทำไม
หนีก่อนนะ ตอนแต่ตอนนี้มึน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 มากเลยมึน
เออ
ฉัน
เออนี่
ฉันปวดหัวมากนะ
โอ้ยเธออ่ะ
อ่าฮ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 ่าเปิดก่อนได้เปรียบครับเปิดก่อนได้เปรียบครับ
เกินไปไหม อ่าเปิดก่อนได้เปรียบได้เล่นดีได้เล่นดีได้เล่นดี
เกินไปมุย
เกินปุยมุ้ยโอเคเดี๋ยวเขาเข้าไปหาเธอเดี๋ยวเจอกัน มานี่ไปไหน ไปไหน
<laughs>
เอ้ยดิเขาไปไหนอะมาฆ่าเขาแล้วหนีเขาเหรอมาดิเอาเปล่าเอาเปล่า
มาดิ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 เฮ้ยเฮ้ย
มาดิ นี่นี่นี่อ่า พลังขึ้นเต่า
เธอมันคืออะไรอ๋อกดสองเหรอ
ไม่ใช่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมโดนเอ้ย เอ้ย
เอ้ยเอ้ยอ้าวอ้าวเธอมาดูหัวเขาดิ
บินหนีก่อน ไหนไม่มีหัวมีอะไรใส่ใช่ไหม
เออ
ไหนเธออยู่ไหนอะ
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
บินตามเขาอยู่เหรอ
ไม่
ไหนวะ
เนี่ยวะ
ไหน
ช่างมันเถอะวะมันมึนหัวไพ่มากเลยอะสั่งให้เขาออกได้ไหม
เออ พลังคือเต่า
ไอเด ล
เอ้ยเอาดีสู้เปล่าสู้เปล่าดีดีไอ
โอ
เรียบร้อย
้
นี่ไงเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าพลังขึ้นเต่าของข้า
เหนื่อยวะ
เฮ้ยเธอ
เนี่ย
เราลองไปดูเกาะอื่นบ้างดีกว่า
อ่ะ ไปไป
เธออยู่ไหนอะ
อยู่เนี่ยเลย
นี่ไงบินมาเลยบินตามมาเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนเลยไม่ได้เกิดเลย
นี่เอามาจากก่อนนี้แล้วมันจะโล่งหัวขึ้นเยอะ
ไหนอะ
เขาบินออกมาแล้วเนี่ย
บินไปไหน
บินออกมานี่ไงโง่
เขาบินไม่ได้อะทำไมเขาจมอะ
เอา <laughs> เธอกดคลิกยังกดตายเลยเออ
ตายแล้ว
เอออุ้ยแต่เขามึนในหน้านี่มากเลยอ่ะ
เออใช่ปะ
ใช่เธอกดคลิกด้วยนะอย่าลืมมันจะได้บินได้ โอเค บินขึ้นหน่อยเธอบินขึ้นหน่อยเธอบินชิดน้ำเลยเดี๋ยวร่วงลงไปนะเว้ยเออนี่เธอเรามาดูก่อนแรกกันดีกว่าเฮ้ยมี
ไหน
นี่ไงก่อนแรก
ไหนวะ
นี่น้องน้องจำไม่ได้เหรอเล่นตอนแรกเป็นก่อนนี่ไงนี่เขาอยู่เนี่ยหลังเธอเนี่ยบินบินอยู่เนี่ยหมุนหมุนอยู่เนี่ย
ไปดิเธอนำดิ
นี่เขาอยู่นี่
อะไรวะ
นำมาแล้วนี่ไง เอ้ยมันโง่นะเว้ยเนี่ยมันโง่เออนี่แหละก่อนแรกอ่ะ นี่ มาเร็ว นี่เธอมาดูแอดมาดูแอดมินข้างหน้าเฮ้ยหน้าใครวะไม่ใช่แอดมิน
นี่เหรอ <laughs>
อันนี้ไม่ใช่แอดมินนี่มันซีเจนี่เปล่า
Oh shit. Here we go again.
เออซีเจหรือเปล่านี่ อาจจะใช่นี่เธอเดิม
คิดว่าแอดมินนะ
นี่แอดมินตัวแดงเนี่ยหัวแดงเนี่ย เธอจำได้ไหมสองคนนี้นอนสู้กันไง
ไหนอะ
ไอตอนที่ไปโลกสามอ่ะ
อ๋อ
เออไอสองตัวนี้ไงเธอจำไม่ได้หรอ
สวัสดีครับ
เป็นไงโคตรเท่อะแอดมิน
ตัวเบอเริ่มเทิ่มเลย
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
ถึงเขาอาจจะมีแบบใหม่แต่ใจเขาอะไม่เคยมีใครเลยนะแยโด หวานเจี๊ยบ
เธอดูตรงนี้มีอุปกรณ์โคตรเยอะเลย <laughs> อุปกรณ์โคตรเยอะอ่ะอุ้ย
ไปไปเออข้ามมุกกูไปเถอะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเธอ
เพลงนี้ต้องมาแล้วเธอ
เธอ อยู่ไหนเธออยู่ไหน
ฮะ เนี่ย
ใช่หรอเขามีอะไรจะบอกด้วย
เออ ว่า
เธอเดินมาหาเขาก่อน
ที่ไหนอะ
ที่ที่ก่อนเดินมาเธอไปไหนแล้ว อุ้ย ว้าว ของเล่นเพียบอ่ะบอกให้ เธอดูพอกดคลิกแล้วเราจะได้ของมานะ
กดอะไรก็ได้เหรอ
ใช่แล้วก็พลังคือเตา
จริงเหรอ โอ้ยขอเลือกก่อน
เอาก่อนเลือกก่อนขอกดคลิกก่อนนี่ได้ก่อนมาแล้ว ธนู ธนู เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยใจเย็นน้อง
ทำไมเขาไม่ได้อะ
ไม่เธอเธอต้องแบบว่ากดกดออกหมดก่อนไม่ไม่ให้มือถืออะไรเลยทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ได้ถืออะไรเลยเห็นถืออะไรไหม
เธอถืออยู่เธอถืออยู่เห็นไหม
ถืออะไร
เธอดูด้านล่างดิอย่างโง่
โอ้ด่าแรงมากเลยทุกโอน เอฟ ซี กินไก่ย่างห้าดาวไหม
เอ้ยเอ้ยไก่ย่างขโมยไก่ย่าง
เฮ้ย
ขโมยไก่ย่าง
กว่าเราจะซื้อมาได้เนี่ย
เจกด
เราต้องลำบากขนาดไหน
นี่เอ้ยค้อนค้อนค้อน
ถ้ามันเก็บไงวะ
เดินเข้ามาเก็บไงเดินเข้ามาเลยอุ้ยอาวุธเต็มตัวเขาเลยเธอเนี่ยเขากดให้เธออะอยากได้อะไรเขากดให้แล้วเนี่ยฮ่าเฮ้ยมันมีอันอื่นด้วยนี่ว่าใช่ป่ะหรือมันเหมือนกันหมดเลย
เขาเขาเขามีไก่เขามีไก่เห็นไหม
มีไก่ด้วยเหรอเขามีกีตาร์ด้วยเดี๋ยวเขาเอากีตาร์ Roblox ไปดีให้เธอฟัง นี่ กีตาร์กีตาร์อะไรวะเนี่ย
เอาทำอะไรได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา
เก็บมาเฉยๆ
แต่แบบนี้สนุกดีนะแบบว่า
ปั่นดิ
ไม่ได้
พลังคือเตา
เออ มาดิมาดิ
มาดิเอาเปล่า
ไม่เอาอะพูดเล่น
มาดิเอาเปล่าเอา
ไม่เอา
อุ้ยดาบยูรู้วาร์ปได้เหรอ อุ้ยเออ เฮ้ยทำไมผมโดนอะไรวะ จิ้วพลังคือเต่าปล่อยพลัง
เอ้ยหลบหลบหลบ
คือเต่าเอ้ยหลบได้ ดีไง
เฮ้ย
ปิวเลย พลังเราเนี่ยมันสุดยอดนะ เอออ้าวเธอทำไมเกาะหนึ่งมันมีสองเกาะวะ
ฮะ คืออะไร
คือเหมือนมันเอาเข้ามามั่ว มันมีสองเกาะเลยอะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
คุณเธอดูท้องฟ้าดิท้องฟ้าเธอลองโฟกัสท้องฟ้านะ
อ๋อมันเป็นกาแล็กซี่
ใช่โอ้มันสวยมากเลย
ท้องฟ้าสวยเหมือนเขาอะ นะ
ใครบอก
เขาบอกตัวเอง
<laughs> เธออยู่ไหนอะเขาหาเธอไม่เจอเนี่ย
เอาตกตายอีกแล้ว
มันบินขึ้นได้เอ้ยไม่ได้วะ
อุ้ยขอโทษค่ะ
ทุกคนดีมชอบใช้อารมณ์อะครับใครใครที่พอบอกก็บอกดีมหน่อยนะครับดีมเป็นคนชอบใช้อารมณ์นะครับแล้วก็ด่าด่าตบตีผมทุกครั้งเลย
<chuckles>
ที่อยู่บ้านผมโดนด่าโดนตบตีครับอันนี้ผมขอฟ้องแจ้งตำรวจ
ล่อง ล่อง ล่องล่องล่องผมทำคุณล่อง
เฮ้ยเขียนเรามาดู
เธอไปแมปอื่นไหม
อุ้ย ผลปีศาจแล้วนี่ อุ้ยเขาวางไว้หมดเลย
เราเจอเงินว่ะ เราเจอหีบสมบัติใหญ่มาเริ่มเลย
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไงเก็บไม่ได้อะเออ
เธออยู่ไหนวะ
บินอยู่เห็นแล้วไหม
ไหนเขาบินขึ้นมาแล้วไม่เห็นเธอเลยอะ เธออยู่
ตาบอดมั้ง
อยู่ไหนดูดิหามในเวลางานโอ้โห
<chuckles>
ทุกคนอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับผมบอกไว้ก่อนอย่างนี้ใช้ไม่ได้
เห็นเขาไหมที่รัก
อ๋อนี่ไงกล่องกล่องสมบัติอู้อันเบลเลอร์เลยอะ
เออแต่เอาไม่ได้ว่ะ
โอ้อะไรวะ แต่แบบนี้มันปั่นเนาะเธอเนาะมันเป็นแนว MEME อะ
เออ ใช่แบบว่าเล่นเล่นไปงั้นนะ
เฮ้ยเรามาศึกสุดท้ายกันเป้าเรามาศึกสุดท้ายกันดีกว่า ปล่อยพลังขึ้นเต่าใส่กัน
ทำไม่เป็นน่ะเอ้ยจมตายอีกแล้ว
เธอกด เอา เอาโอ้ยต่อหน้าต่อตาเลย เอ้ยเขาก็นี่มันกระโดดขึ้นแล้วก็กดเลขสามบินต่อได้โคตรชิว
<chuckles> ถึงถึงในเกมเขาจะตายแต่ในใจเขาไม่เคยหยุดรักเธอเลยนะรู้เปล่า
มาเถอะเดี๋ยวเรา พี วี พี กันเนาะ
เนี่ยมันจะหวานมันก็ไม่หวานมันจะแบบว่า
<laughs>
มันจะเล่นมุกมันก็ไม่ได้เล่นไง
เธออยู่ไหนวะเอานี่ไง เปิดเลยละกันพลังคือเต่าพลังคือเต่าพลังคือเต่าเอ้ย
อย่าพึ่งอย่ามาทำตัวแบบนี้นะ ฉันฉันฉันปวดหัวมากเลยนะรัตนา เธออย่าทำแบบนี
อุ้ย้อุ้ยมันง้างลูกใหญ่ได้ด้วยเราก็ปล่อยทีเดียวอย่างนี้ไง
เอ้ยเอ้ย เธอเขายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ปล่อยนี่ไงเฮ้ยมันไม่มันไม่ตายเพราะลูกใหญ่อะ นี่ไง อ่า เจอพลัง
งอนแล้วงอนงอนไม่เล่นแล้ว
อ้าวงอนเขาทำไมที่รัก
เธอฆ่าเขาอย่างเดียวเลย
อ้าว ก็เรา พี วี พี กันไงอุ้ยเขาโดนไอเด็กน้อยฆ่าเธอต้อง
เธอรักทุกอุ้ยอ้าว
อ้าว ไอ้มันมีคนไล่ฆ่าเราเธอ
หนีอยู่ในเซิร์ฟนี้ไม่ได้แล้ว
เอามันเอามันดีเอามันดีลุมดีลุมลุมเออ เธอเรามาอยู่นั่นน่ะ
อ่าสมน้ำหน้า
โอ้ก็ยังมีไปจ้วเขาเขาเอาพลังคือเต่าปล่อยใส่ตายแล้วมั้ง
สมน้ำหน้า
ตาย
อ้าว
ตายมันต้องตาย
ไอเด็กน้อยนี่มันกวนส้นจริงๆเลย
เออต้องเอามาแล้วมันต้องเอาต้องเอามันต้องเอามันเธอต้องเอามาแล้วเขาเขายิงมันอยู่ตายมันจะตายมันจะตายมันเกือบตายเธอมันเกือบตาย
เขาหนีแล้วเขาหนีแล้วไม่เอาแล้ว
เอาช่วยดิช่วยดิน้อง
ไม่ไม่ไม่ช่วยอ่ะแม่อ่ะ
เอาเอาเอา
สมน้ำหน้าให้โดนเหมือนที่เขาโดนบ้างอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าได้ดีอย่างนี้เขาไม่ไล่ฆ่าเธอดีกว่าไม่ฆ่ามันแล้ว
ไม่เอาไม่เอาขอโทษขอโทษ
เอ้ยอย่าห่าวดีในเวลางานเอามาตายโง่
<chuckles>
มันตาย มันตายแล้วเธอปล่อยพลังฟิว
เอ้ยสนุกว่ะ
เออหนุกฟิว
มันศัตรูเยอะไปหมดเลยก็มาดีครับก็มาดีก็มาดี
ฟิว เอ้ยเอ้ยก็จะโดนไล่ฟันก็จะโดนไล่ฟันเอามันเธอมันเธอมันเอามัน
เอาดิเอาดิเอาดิดิวเอามาดิเอามาดิอ้าว
มามาตาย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 
กูตายครับ
อ่ะเหรอ เอ้ยเขาจะตายเขาเขาสู้กับเด็กน้อยหอยสังนี่อยู่
กูตายครับ
มาดิมาดิไอ้โง่นะตาย <laughs> ฮ่าฮ่าเอื้อเฮ้ยเดี๋ยวเขาตาย เฮ้ย
เธออยู่ไหนอะ
เขาตุยแล้ว มาผมไม่ยอมผมขอศึกสุดท้ายผมเจ้ากับแฟนผมสวัสดีครับแฟนสุดที่รักนี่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 ตุยตุย
ใครตุ้ยมึงตุ้ยอ้าว
เรียบร้อยตุยฮ่า
โอ้ทำไมเป็นคนอย่างงี้ทำไมไม่ไม่ฆ่าคนอื่นทำไมต้องมาฆ่าเขาอะไรเรื่องของเขาเนี่ยไม่ได้เกิดใหม่อีกแล้วใช่ไหม
เขาเขาฆ่ามาเธอเมื่อกี้แต่ว่ามันมันเผลอโดนเธอด้วย
อ๋อ
เอื้อ
ฮ่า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 ไอ้แก่
เกินปุยมุย
เกินปุยมุย
เฮ้ยมาแล้วมาสิ มึงมาสิกูมีโบเทคกูมีโบเทค กูเอากูเอากูเอาอ่า
อ่ ย
ตายไปซะไอ้งู
แต่อันจริงๆนะถ้ามันไม่มีไอตัวไพ่ๆเนี่ยมันจะสนุกมากเลยป่ะป่ะ
เออนั่นดิมันมีตัวไพ่เนี่ยเฮ้ยเธอไอ้จิ๋วมันเอาเขาอีกแล้วมันเอาเขาตายด้วย
ดีแล้วดีแล้ว
ใช่ทุกคนเกมนี้ก็ปั่นนะครับใครที่อยากจะเล่นหรือเอามา
กรรมตามสนองอะ
พี วี พี กับเพื่อนเนี่ยก็ได้เลยนะครับผมไม่ต้องฟาร์มวงฟาร์มเวลด้วย อืมเอา
ใช่ใช่ใช่แบบว่า
เออเราสามารถเอาลูกบอลปล่อยใส่ได้เลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทุกคนดูเห็นไหม เนี่ย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ อะไรอะถ้าเขาปล่อยมันไม่โดนน่ะเกมมันไม่เสถียรนะเว้ย
<laughs> สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ใครตายก่อนใครตายก่อน
ง้างพลังปล่อยใส่ นี่นี่เจ็บ
เธอตายก่อนเธอเจ็บเธอเจ็บเธอปวดเธอร้าวมากเลย
นี่ นี่ เธอเขาไม่โดนเขายังไม่โดนเลย
เขาไม่โดนเขาไม่โดนเลยเหมือนกันมาดิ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 มา
มาดิ มาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิ
ดิมาดิ มาดิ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 
นี่ไง
มาดิมาดิมาดิ
ฮ่าแตกตัวแตกแล้วทุกคนโอเคใครที่อยากจะเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แบบไว้ให้นะโอเคคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้
Diw tv ด้วยนะครับผม
ใช่แล้วครับทุกคนนี่ครับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไปกับไอ้เจ้าหน้านี่เลยนะครับผมดูดิเงี้ยหน้าเหมือนดีมเลยนะ
หน้าเหมือนเธอเลยอ่ะ
หน้าเหมือนดีมเลยหน้าเหมือนดีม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 
หน้าเหมือนเธอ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 เธอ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 
ไปแล้วค่ะสวัสดีครับผมยาฮูหน้าเหมือนเธออะเออ
หน้าเหมือนเธอ หน้าเหมือนเธอหน้าเหมือนเธอหน้าเหมือนเธอ
เธอตายแน่เธอโดนเฉือน
ไม่ตายหรอก